สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะนำคำถามจากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ส่งอีเมลคำถามของท่านมาหาเรา รายการนี้จะนำคำถามของท่านมาพูดคุยกันเพื่อออกอากาศครับ และผมเชื่อว่าทุกๆ ครั้งที่ท่านชมรายการของเราไม่แน่นะครับ ท่านจะได้พบกับคำถามที่ท่านส่งอีเมลมาหาเราด้วย และผู้ที่จะร่วมพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง และก็นำเอาประสบการณ์และแง่คิดดีๆ มาถ่ายทอดให้ฟัง นั่นก็คือ CEO ของเราครับ ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณหมออีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าหลายเดือนแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่คุณหมอให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรา
ค่ะ สนุกค่ะ
ครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งเนี่ยคำถามที่ถามมาเนี่ยคุณหมอก็จะให้แง่คิดมุมมองซึ่งบางทีเนี่ยเวลาผมเห็นคำถามเนี่ยผมยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าจะตอบยังไงดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามนี้ครับเขาบอกว่า เป็นสุภาพสตรีครับทำธุรกิจกิฟฟารีนมานานพอสมควรแล้วก็มีครอบครัวแล้ว
ค่ะ
สามีเนี่ยก็ไม่ได้คัดค้านอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เปิดโอกาสให้คุณภรรยาเนี่ยทำธุรกิจกิฟฟารีนอย่างเต็มที่ แต่พอคุณภรรยาเนี่ยนัดทีมงานนัดเครือข่ายเนี่ยมาประชุมกันที่บ้าน มาพูดคุยกันบ้างละมาแนะนำสินค้าบ้างละหรือมาวางแผนการทำงานเนี่ย เขาสังเกตว่าเหมือนสามีเนี่ยจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ อาจจะแสดงอาการเบื่อหน่ายบ้าง เดินหนีบ้าง หรือบางทีก็ออกนอกบ้านไปเลย ไม่อยู่ฟังด้วย ไม่อยู่เจอด้วยนะครับ เขาก็รู้สึกไม่สบายใจกังวลใจว่าเอ๊ะ ถ้าแบบเนี้ยจะเริ่มต้นเรียบๆเคียงๆถามสามีดีไหม เขาก็กลัวจะบานปลาย กลายเป็นปัญหาครอบครัวก็ยังไม่กล้าที่จะเอ่ยปากพูดกับสามีจริงๆจังๆสักที ก็เลยอยากจะปรึกษาคุณหมอเนี่ยแหละครับ
จริงๆปัญหานี้วิเคราะห์ไม่ยากเลยนะคะ
ครับ
อันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้ว่าธุรกิจเนี่ยใช่เราต้องการทำเพื่อที่จะมีรายได้นะคะและงานของเราก็ต้องเป็นการประชุมการนัดหมายแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องไม่ลืมก็คือว่าบ้านเนี่ยคือสิ่งที่เป็นอะไรที่เป็นต้องเรียกว่าความสุขส่วนตัวของทุกๆคนจริงไหมคะเพราะฉะนั้นรายนี้เนี่ยแฟนก็บอกเขาก็บอกแล้วว่าสามีเนี่ยไม่ได้คัดค้านหรอกจริงๆแต่ถ้าถามจริงๆเนี่ยบ้านของเขาเนี่ยเขาเคยอยู่แบบเงียบๆนึกอยากจะแต่งตัวยังไงก็ได้นอนดูทีวีบนโซฟาก็ได้
ครับ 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 อืม
แล้ววันนี้ก็มีใครก็ไม่รู้ใครต่อใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเข้ามาอยู่ในบ้านของเราเขาก็รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกว่าความเป็นส่วนตัวของเขาเนี่ยหายไปถึงแม้จะไม่ได้ต่อต้านนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่มากไปกว่านี้อย่างแน่นอน
มาเต็มไปหมดเลย ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่เราตระหนักข้อนี้ดีนะคะนี่คือเหตุผลที่ทำไมกิฟฟารีนถึงมีศูนย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทย
ครับ
เรามีศูนย์มากที่สุดเรามีศูนย์ทุกจังหวัดแล้วเราอยากให้นักธุรกิจของเราเนี่ยใช้ศูนย์เป็นที่ขยายงานแต่ถ้าเผื่อท่านอยู่ต่างอำเภอจริงๆนะคะหมอก็อยากจะแนะนำว่าอยากจะให้ใช้ที่ที่เป็นที่สาธารณะ
ครับ ครับ
บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้โอ่อ่าอะไร อาจจะเป็นบางท่านเนี่ยใช้สนามหญ้าใช้ลานหรือว่าใช้ ลานที่เป็นลานใต้ถุนของลานอเนกประสงค์ของแต่ละแฟลตหรือแต่ละหอพักด้วยซ้ำไปนะคะเพราะตรงนั้นก็เป็นที่ที่เป็นส่วนกลางใครๆก็มาใช้ได้ และเวลาที่เราทำ house meeting จริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องการห้องที่ปิดมากเราต้องการแค่สาธิตสินค้าคุยกันสร้างความเป็นทีมงานกันในช่วงแรกๆเข้าใจว่านักธุรกิจท่านนี้อาจจะเพิ่งเริ่มต้นทำกิฟฟารีนได้ไม่นานว่าที่จริงรายได้ก็อาจจะเพิ่งเริ่มต้นตัวสามีเองก็ต้องเห็นใจเขานะคะเงินก็ยังได้ไม่มากบ้านก็หายไปต้องพูดบ้านก็หายไปและภรรยาก็หายไปด้วยนะนี่ถึงแม้จะอยู่ในบ้านนั่นแหละเขาเองเขาก็ไม่อยากทะเลาะก็เลยพยายามออกไปจากบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นอะไรที่อยากให้คลี่คลายปัญหาตรงนี้ก่อนนะคะหาสถานที่ใหม่ใช้ศูนย์ของธุรกิจถ้าเราจะสามารถอำนวยความสะดวกให้ท่านได้เนี่ยใช้ศูนย์คุยกันดีกว่านะคะข้างล่างของศูนย์ก็ได้ถ้าคนของเรา 4-5 คนไม่ต้องไปเปิดห้องประชุมก็ได้นะคะก็ใช้ห้องด้านล่างของศูนย์เนี่ยคุยกันสาธิตกันแนะนำกันได้นะคะแล้วถ้าคนมันมากๆขึ้นแล้วก็ไปใช้ห้องประชุมขณะเดียวกันเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะใช้เวลาอยู่กับสามีและก็ลูกเท่าที่จะทำได้เช่นถ้าวันไหนเราไม่ได้ประชุมเราไม่ได้ไปขยายในงานในกิฟฟารีนเนี่ยก็อย่าทำให้สามีกับลูกรู้สึกว่าเขาสูญเสียเราไปทั้งหมดนะคะแล้วก็เมื่อไหร่ที่รับรายได้จากกิฟฟารีนรับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็เงินกลับมาไปเลี้ยงกันทั้งบ้านไปเที่ยวกันสักอาทิตย์ละวันนะคะทำให้เขารู้สึกว่ากิฟฟารีนเข้ามาเนี่ยได้เข้ามาให้ความสุขในครอบครัวไม่ได้มาแย่งความสุขจากครอบครัวนะคะไม่ได้มาแย่งความเป็นส่วนตัวไปจากครอบครัวนะคะแล้วเมื่อไหร่เนี่ยที่คุณเนี่ยมีรายได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเข้าใจว่าแฟนเนี่ยจะค่อยๆทำใจได้แล้วก็มองยอมรับมีหลายครอบครัวค่ะแรกๆก็เริ่มต้นแบบนี้แหละค่ะอาจารย์เอกนะคะแต่พอเขาจูนกันเข้าใจกันละแล้วต่อมารายได้เริ่มชัดเจนขึ้นเนี่ยบางทีคุณสามีเนี่ยเข้ามาช่วยทำมากกว่าด้วยซ้ำไปนะคะทีนี้ตอนนี้เป็นประเด็นเซนซิทีฟอยากจะให้คุณแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนค่ะนะคะก็ดึงการประชุมหรือการทำงานออกไปจากบ้านก่อน
ครับแต่ก็ถือว่ายังโชคดีนะครับที่ต้องบอกว่าสามีเนี่ยก็อาจจะมีอาการนิดหน่อยแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบ
ไม่ถึงต่อต้าน
ไม่ถึงต่อต้านและ ไม่ถึงขั้นบอกว่าเอ้ยไม่ได้เลิกคือถือว่าเสียสละนะเลือกที่จะปล่อยให้ภรรยาเนี่ย โอเคล่ะ ก็ทำธุรกิจไปอยู่ในบ้านถ้าเขาไม่สบายใจเขาขอเลือกเป็นฝ่ายออกไปข้างนอกสักแป๊บหนึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าในอีกมุมหนึ่งถือว่าสามีคนนี้ก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่ขัดขวาง
เขาก็น่ารักเขาก็เกรงใจแต่ว่าจริงๆแล้วคุณภรรยาเองนั่นแหละจะรู้สึกไม่สบายใจเองถึงเขียนคำถามนี้มาถามนะคะเพราะฉะนั้นน้องคงต้องรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาจริงๆแล้วล่ะนะคะแต่มันอาจจะไม่ได้สายเกินไปหรอกนะคะก็คุยกับสามีขอโทษเขาว่าเราอาจจะทำงานเพลินไปลืมไปว่าที่นี่มันก็เป็นเหมือนกับความเป็นส่วนตัวของครอบครัวเรานะเพราะฉะนั้นก็จะขอไปขยายงานตรงนั้นตรงนี้แต่ไม่ได้ไปไกลหรอกนะเราอยู่ที่นั่นเราอยู่ที่นี่ไปหาได้นะคะโทรศัพท์ไปหาได้แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะกลับมา คุณก็จะได้สามารถนอนเล่นอยู่ที่บ้านดูทีวีได้โดยไม่มีใครรบกวน
ครับแล้วเรา ต้องเปิดประเด็นในการคุยกับเขาเกริ่นกับเขาสักนิดหนึ่งก่อนไหมครับเพราะว่าเหมือนท่านเนี้ยในใจอยากจะเกริ่นแต่ไม่รู้ว่าจะเกริ่นยังไงอย่างเงี้ยคุณหมอ
พูดสบายๆอ่ะ
ครับ
บอกว่า ไปไปมามาตอนนี้คนก็ชักมาบ้านเราเยอะนะก็เกรงใจจังเลยก็เห็นคุณอึดอัดไม่อยากให้คุณอึดอัดแล้วก็รู้ว่าที่เนี่ยคุณเคยนั่งดูทีวีนอนดูทีวีตอนนี้คุณทำไม่ได้แล้วเอาอย่างนี้นะเราจะไปประชุมกันที่ใต้ถุนตึกนั้นตรงนี้ใกล้ๆหมู่บ้านซะใกล้ๆในลานบางคนก็ใช้ที่วัดยังได้เลยนะคะ
ครับ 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 หาที่อื่นๆบ้าง ครับครับ <chuckles>
ที่ลานสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยกันก็ได้แล้วก็บอกว่าแล้วก็ให้เขาสบายใจว่าเราไปไหนบอกเขาด้วยนะคะไม่ใช่ว่าหายไปแล้วทีนี้ยิ่งจะแย่ขึ้นไปอีกว่าหายไปไหนนะคะแต่ให้เขารู้ว่าบอกทุกครั้งว่าเราไปที่ตรงนี้นะไปหาได้นะโทรศัพท์ไปก็ได้นะหรือว่าอยากไปเยี่ยมก็ได้
ครับ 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 ครับ
นะคะแล้วก็อย่างที่พูดนะคะต้องไม่ลืมเอาสิ่งดีๆกลับเข้าบ้านจากกิฟฟารีนด้วยนะ
ครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้นก็ให้เขาดูนะคะ
ครับ
พากันเอารายได้เนี่ยมาสร้างความสุขให้กับครอบครัวบ้างมาซื้ออะไรใหม่ๆเข้ามาในบ้านไปทานข้าวด้วยกันไปพักผ่อนด้วยกันหาเวลาซึ่งเรามีเวลาอยู่แล้วเราแบ่งเวลาเป็นนะใช่ไหมคะแล้วในที่สุดเนี่ยความรู้สึกของสามีจะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ
ครับ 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 ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยที่เหมือนถ้าจะพูดเป็นภาษาง่ายๆเหมือนเราเนี่ยอาจจะรู้ตัวแหละนะว่าอาจจะเป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาเกิดความรู้สึกอึดอัดแต่ถ้าเกิดบางคนพูดไม่เป็นเนี่ยเขาอาจจะใช้ภาษาที่ไม่เป็นทำไมอึด้อัดอะไรนักหนาเหรอทำไมถึงอยู่ไม่ได้
อืม ใช่ โอ อ่า
กลายเป็นว่ากลายเป็น
นี่ฉันกำลังหาเงินนะนี่กลายเป็นลบยิ่งขึ้นแต่เชื่อว่าคงไม่เกิดกับครอบครัวนี้หรอกค่ะไม่งั้นเขาคงไม่เขียนคำถามมาถาม
อ่ากลายเป็นลบไปอีก ครับ ครับแล้วคุณหมอคิดว่าวิธีการที่จะทำให้เบื้องต้นทำให้เขาสบายใจแต่มันมีวิธีการไหนไหมครับที่จะทำให้คู่ชีวิตของเราเนี่ยได้มีโอกาสมาช่วยเราทำธุรกิจบ้าง
นะคะ นี่ไงคะข้อที่1เขาต้องรู้สึกว่าเขาไม่สูญเสียข้อที่2เขาต้องเริ่มค่อยๆเห็นแล้วว่าสิ่งดีๆมันเข้ามาในครอบครัว
ครับ ครับ ครับ
มากพอที่เขาจะเข้ามาช่วยทำงาน
อืม
นะคะความเป็นลบต้องไม่เกิดความรู้สึกลบต้องไม่เกิดและเริ่มเห็นรายได้ที่มากขึ้นมากขึ้นเห็นความเป็นปึกแผ่นเนาะเข้ามาในครอบครัวเรามั่นคงเราเป็นผู้ชายนะเราไปช่วยแฟนเราเราก็ไม่เสียหายอะไรเขาจะค่อยๆเข้ามาเองค่ะ
ครับ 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 ครับผมเห็นตัวอย่างนักธุรกิจที่เป็นผู้หญิงหลายๆท่านเนี่ยเขาก็บอกว่าเริ่มต้นก็ให้สามีพาไปที่ศูนย์หน่อยไปช่วยรับคอมมิชชั่นแทนหน่อยซิอะไรแบบเนี้ยพอเข้าไปปั๊บก็เริ่มมีการพูดคุยกันเริ่มให้สามีตัวเองได้ไปรู้จักกับ
นะคะ เยอะค่ะ ค่ะ
บางรับไลน์บางคนที่เขาทำงานกันทั้งสองคนสามีภรรยา
upline คือบางทีผู้ชายก็อาจจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่งานของเขานะคะบางทีเนี่ยหลายๆคนก็ใช้วิธีว่าวันที่ไปรับรายได้ที่เริ่มมากพอสมควรแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พาแฟนไปด้วยเข้าไปนั่งรอไปนั่งทานกาแฟแล้วก็อาจจะพา
ครับ
upline ที่เป็นผู้ชายด้วยกันมาเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยผู้ชายอย่างเราก็มีไม่ใช่มีแต่ผู้หญิงเขาทำกันนะคะเขาก็จะได้ค่อยๆคลายความกังวลแล้วค่อยๆเข้ามาทำ
อืม ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้นะคะมันเกิดจากความรักที่มีขึ้นในครอบครัวนะคะถ้าเราคิดว่าเรารักสามีเราสามีเราก็รักเราด้วยนะคะเอาความรักเอาความเข้าใจเนี่ยคุยกัน
ครับ ครับ
แล้วก็มองว่ากิฟฟารีนเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้ คุณภาพชีวิตของทุกคนในบ้านของเราสองคนของพ่อแม่เราของลูกเราเนี่ยดีขึ้นและทั้งหมดนี้เนี่ยเราจะไม่เสียอะไรเลยถ้าเราเข้าใจมันนะคะก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยไม่สูญหายไปและมีนับวันมีแต่จะดีขึ้นด้วยซ้ำไปค่ะ
ครับ ครับวันนี้ก็เราได้รับฟังข้อมูลที่เป็นการตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้โชคดีครับว่าถ้าสายสัมพันธ์ในครอบครัวดีเรามีความปรารถนาดีให้กับครอบครัวเนี่ยเรื่องนี้ทุกท่านจะสามารถผ่านไปได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครั้งต่อไปคำถามของรายการเราจะเป็นอย่างไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับและอย่าลืมสามารถส่งอีเมลคำถามของท่านมาที่รายการของเราได้ครับวันนี้ผมและคุณหมอต้อยต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ